ก็ถึงความพร้อมคุณทองฝ่ายบอไปได้สามเดือนประมาณสองเดืดาบควายบอตจะได้ซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับก็ตอนนี้ก็มันเกินร้อยแล้วพี่เก็บตัวไปนดิของผมเก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์ที่เดือน้ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดอาทิตย์ครับแต่ว่าที่เป็นเป็นดาในการเรียอความพร้อมขอผมก็จริงๆแล้วความพร้อมผมก็พร้อมตลอดพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับผมอยู่ที่ค่ายตลอดครับซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอดครับการกุญแจการเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิม นะครับคนเนี่ยแต่ว่าภาคเนี่ยโนนได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมก็เยอะครับพี่เย,เ,ยเยอะครับเรามีโค้ดมาใหม่ด้วยครับแด้โค้ดมาใหม่ด้วยครับอาา่าฮะโค้ดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะคีบอซิงโดยโดยพอะลครับคีบ็อกซิ่งโดยะใช่ครับนะครับได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งที่แล้วเยอะไหมครับก็ดูมาตั้งแต่ตอนต่อยเสร็จไปที่แล้วพี่ก็ดูตลอดเพราะว่าดูว่าต่อยเสร็จแล้วเขาคล่องใจว่าเขาแพ้เลยผมอาฮะผมก็เลยมานั่งดูว่า ผมออกวุฒเข้าเป้ากี่กี<ๆ>่คะแนนและเขาเข้าเป้ากี่คะแนนเพราะว่าในกิจการคิวบ็อกซิงผมก็ไม่รู้ว่าตอนให้คะแนนเป็นยังไงเข้าเป้าหรือว่าอาอกออกวุฒเยอะออแต่ถ้าเข้าเป้าผมมั่นใจผมชนะดูแล้วก็ไม่น่าจะมาข้งใจอีกแต่ว่าถ้าข้งใจก็พร้อมจดให้ก็เข้าใจก็เปิดวิรดูเลยก็ได้ครับว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแค่นี้ภาคนี้เขาบอกว่า,าภาคสองเนี่ยนะมัดย,ยากกว่าภาคแรกจริงรอเปล่า ไอ้เรื่องนี้ผมก็คาดเดาไม่ได้เขาคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะยากหรือง่ายถูกไหมครับเขาคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะจะจะเขาก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรไปเหมือนกัน,น,นผมก็ไม่รู้เขามีอะไรมาเหมือนกันจะเชื่อว่าเขาแก้แก้เราอ่ะเขาก็ต้องแก้แเขาก็ต้องแก้เขาเมามาแหละในในในสายตาความคิดผมงเขาก็ต้องแก้ลูกเขามาเพราะนั้นเขาโดนเขาผมเยอะครับใช่ครับเออคนละฝึกเหมือนว่าทางมิราล่ินี่าสามเณรแล้วใช่ครับแล้วนนท์ก็น่าจะดูที่ขอบเวทีอะไรบ้างครับ ใช่เอวานัาไปขอไปทีครับประดุเต้วตันช่ไมคัมนมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับระหว่างจากที่เราเคยชนะเขาแล้วมาจนถึงไฟที่เขาชนะสามเอมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงนะพี่ก็มีหนึ่งสองตามตัวเตะขาแค่นึงครับเพราะอาวุธมันอาวุธมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วพี่มันมีแค่หมัดเท้าเขาสอก็ใช้ไม่ได้แต่หลักๆเรื่องเขาก็คือความคล่องตัวณตอนนี้กติกาคิ็อกซิ่งนนยังมีอะไรแบบกังวลไหมสำหรับกัปกันตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังวลพี่ ไม่ได้มีแรงวุนครับอาจจะไม่มีประสบการณ์แค่นองครับเพราะประสบการณ์เราน้อยพี่เราต่อยเพียงสองไฟเองครับสามไฟครับแสดงว่าสมซ้อมไหนนี่มันมีเหลือออกออกงัดซอกไม่มีคับไม่มีครับไม่มีนะตัดตัดเลยครับตัดซอกนี่คือตัดไปเลยครับไม่มีการซอกเต่เป้าไม่มีการซอกแม้ว่าตอนซ้อมก็ตามพีเนี่ยใช่ครับตอนไหนก็ไม่มีครับใช่ครับครับอย่งยังยังยังไฟเนี่ยนนที่ว่านนอะไรขึ้นมาเยอะไม่รู้แบบมันขึ้นก็ิึ้นก็อาจจะเป็นสปีดความเร็วครับการออกอาวุธเป็นชุด ช่ครับที่ผ่านมาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะฮะน่าจะไฟไฟลา่าสุดของโนโลน,นลรู้ไหมเหมือนนวลจะบอกว่านวลรถทำหนำักเยอะมากเป็นไงครับในไฟนี้ก็ไฟนี้ก็น้อยครับพี่ไฟนี้ทําหนักน้อยครับน้อยนะทำเท่าไหร่กับไฟเป็นอันขั้นเจ็ดแปดโลครับก็ยิ่งถือว่าน้อยกว่าที่ตอนผ่านมาใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับเพราะ <ใน S 1> าว่ายักเกินอยู่เพราะว่าก่อนที่เราไฟก่อนๆที่เราเราไม่ชกเนี่ยคือเราไม่ได้มีการขยับเราไม่ได้มีการขยับเรา มีไปต่างประเทศคือมันไม่ได้ออกกำลังกายตลอดพี่แต่ว่าในไฟเนี่ยคือเราอยู่ค่ายเรามีการเตะฟุตบอลซ้อมมวยตลอดนะพี่ร่างกายมันเลยเหมือนกับว่ามีการพัฒนาอะไรที่ดีในในหลักวิาายาการกีฬาที่ถามโคนะ้ชครับเพราะว่าผมทำอะไรผมต้องปรึกษาโค้ชตลอดครับตอนนี้ยังยังเกินอยู่เยอะไหมครับตอนนี้ซ้อมเสร็จเหลือหโลกว่าซ<ช>้อมเสร็จเหลือหโลกว่าใช่ครับมันจะต่อยไดกอีกนานพอสมควรเหมือนกันมันก็ มันไม่ลงทีเดียวพี่มันก็ไปเรื่อยๆครับไใช่ไปเรื่อยๆใช่ครับก็ใช้เรื่องของวิทยาาศสตร์การกีฬามาใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับให้ผามความเห็นขมนะครับการสับสวิตจากเดิมต่อยมวยไทยมาต่อยคิกบ็อกซิ่งกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยมวยไทยอะไรสลับกันปนานาณนี้ครับมันเป็นปัญหากับเราไหมครับไม่เป็นครับไม่เป็นเลยหรอไม่มีครับค่อนข้างไปก็อยากจะมีแบบว่ายกแรกมวยไทยยก2คิกบ็อกซิ่งยกสามสากลผมได้หมดครับของการมิกเลยขอแยกแยงเดียวครับ ว่าอยากแบบรวมอะไรก็ได้ครับยกนี้เป็นนี้ยก2เป็นแบบมวยไทยยก3ามเป็นค,คีิบ็อกซิ่งยก4มวยไทยยก5มวยตะกนีผมได้หมดครับรู้เหมือนว่าการที่ผมถามย้อนกันไปนะครับในรูปแบบมวยไทยดูเหมือนว่าในตอนนี้มันมีดาวรุ่งในรูปแบบมวยไทยที่มันน่าสนใจอ่ะหลายคนนะหนึ่งในนั้นเพิ่งได้สัญญาลารรมาดานมีความคิดีห็นต่อนักมวยที่เพิ่งได้สัญญาสดๆร้อนคนนี้อย่างคือลามาดานเนี่ยในส่วนตงมองว่าเขาคว้านะคว้าสัญญาวันเนี่ยมันก็ โอเคครับเพราะว่าเขาเป็นวทที่ต่อมันต่อมันแล้วก็ไม่าเปรียบคนดูใช่ครับมันก็สมควรที่เขาจะได้แล้วไปอย่งเราอย่างอย่างสไตล์โมหลายเพราะมองว่าเอ้ยอเด็กค,คนนี้มันหนักมากอันนี้เป็นไงครับมันหน,นักมากก็อย่างที่ผมเคยพูดไวยพี่ว่านวมเล็กมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วพี่มันไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอนเขาโดนของผมโดนก็หลับเขาโดนเขาหลับมันโดนโดนแล้วมันก็หล่นทุกคนนะพี่นวมเล็กนะพี่มันไม่เป็นนวมใหญ่นวมแค่สี่ออนเปิดนิ้วอะ สมมติถ้าได้เจอกันก็สนุกก็ยินดีครับผมจะคิดว่าเกมจะจบไงอย่างคุณกับรามาดานก็ต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นนะพี่บาดแผลกันนับน็อกต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้วใช่ครับคือไอ้ช็อตแอคชั่นช็อตแถวๆนี่ได้ดูแน่ได้ดูแน่นอนพี่ช็อตอย่างนี้ย้อนกลับไปเล่นน้ำหนักครับนุนบอกเวทนี้ไม่ได้เยอะแสดงว่าก็ต้องทกเวทนี้อีกหนา ก็ได้นานพี่เพราะว่าเวทเนี่ยวันในล่าสุดไฟล์ล่าสุดที่ผมต่อยที่ผมบอกว่าผมลดสิบสี่โลครับไฟล์ล่าสุดผมทําไปอยู่แค่ร้อยยี่สิบสองกว่าครับที่ว่าผมค่าน้ําไม่ผ่านรอบแรกแล้วน้หนักผมลงเหลือร้อยยี่สิบสองกว่าผมไปกินน้ําขึ้นมาครับเราตอบมวยที่อยากให้ไปไฟเวทก่อนก็ไม่น่าจะยากครับพี่ยากเพราะว่าหนึ่งเลยสซเรนเราเสียเปรียบชาวต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราจะไปบวกกับช้ำหนักกี่วันต่อยกวันหนึ่งครับพี่เราเสียเปรียบแน่นอน เอาเดี๋ยวเปลี่ยนแน่นอนครับจากมูมมองอาจารย์ถ่ายที่หนึ่งคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืนเชื่อซ้อกับอาริสละนะครับท่านก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ส่อยแต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างระมาดานในมุมมองนนเองเนี่ยระหว่างระมาดานกับอาริส่วนตัวนนมองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยผู้ไหนมันน่าจะแบบเหมือนว่าสนุกมากเลยขอเจอระมาดานมันดีกว่าพี่เป็นผลเพาอะไรสนุกหนึ่งเลยระมาดานไม่ได้ต่อยมันและสองเลยอาริสผมไม่เคยรู้จักชื่อเลยว่ามาจากไหน ไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวแล้วแต่แค่ผมเนี่ยผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามาจากไหนชื่ออาลีป่ะแม้ทางต่อมต่อยมวยห้ายกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามากไหนแต่คําว่าเก่งไม่กลัวเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวแต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะกับผมอะขอทาฟอร์มให้มันดีกว่านี้ในฟอร์มการชกไฟล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับไม่ใช่ผมแค่คนเดียวถ้าถามว่าให้ผมมาชิงแชมป์กั่าอาลีปผมขอชิงแชมป์กว่าคนที่เขาคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมาหน้าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งตามผมไม่เกลียงวิ่งตามพี่มุ่งตรงอย่าจะเลิกได้ก็ขอเป็นรามดานน่าจะเดือดกว่าใช่ครับขอมปใครก็ได้ที่มันฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอ่ะสมมติถ้ามีทีมแชมป์ที่พัะก,การรามดานกับอา,าลิฟเจอกันนะสมมตินะครับแล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วคนชนะมาเจอคุณถ้าวันนั้นอาลิฟชนะเราก็พร้อมรับอาลิฟใช่ผมก็ร้อมอยู่แล้วพี่ผมมัน จริงๆแล้วนักมวยมันต้องให้เกรดกันนะพี่ซึ่งอะไรกันแล้วมันจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมพงสัมพัฒ์ต้องให้เกรดกันอยู่แล้วแต่ถ้าในเมื่อการสัมภาษณ์มันไม่ได้มีการให้เกีรดกันเก่งไม่กลัวผมก็ไม่ได้กลัวผมไม่ต้องการการในเมื่อไม่ให้เกรดผมก็ไม่ให้เกรดกลับแค่นี้เครับมันเป็นเรื่องธรรมดามับลูกผู้ชายอยู่แล้วแต่ถ้าดามฟอร์มการชกล่าสุดมันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมผมมุ่งตรงใหไปดอฟอร์มมาก่อนคือคนดูทั่วโลกเขารู้ไหพี่คนดูทั่ว มันเหมาะไหมแล้วไฟในไฟนั้นน่ะมันชนะสามเสียงครับผมว่ามันมันไม่โอเควันนั้นเนี่ยผมมองอาสายตาผมวันที่คู่สู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมน้ะมาแสดงความดีเขาเลยผมบอกว่าคุณชนะนะเพราะนั้นผมมาดูนี่ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีอยู่แล้วใช่ครับอา่ทาท้ายนี้นะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงทางดีเบล่าหน่อยฮะ,ะทู้จเราก็ฝากถึงดเบล่าครับผมก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว yeah. huh? ่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนไว้สี่ตุลาเนี้ครับผมก็อย่ารู้เลยครับว่าเกมกรชกในวันนั้นเป็นไงก็วัดกันบสถ์ทีครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่สี่จะเกิดอะไรขึ้นเราไปวัดกันบสถ์ทีแล้วก็เพราะว่าบสถ์ทีนี้คุณกับผมเป็สองคนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาอิตาลีจะชาไทยใครแน่วันนี้ครับนั่นนเอ้าเชิญชวน์เอฟซีหน่อยฮะขอไปจัดฉายก็วันที่4ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็เอฟซี ช่วยเชียร์รับเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็ฉันต้องอยู่ที่ไประเทศไทยแน่นอนครับครับแอ้จก็เป็นสักกาโอเคครับ